โอ้หมานครับรอบนี้ครับนี่ครับนี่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 หมานหมานครับรอบนี้ อันนี้คือป้ายังครับ
เออขาวสวย
ป้าขาวสอยครับ
เออ
สอนปลาแก้วครับ อยู่ถ่ายเขื่อนราศีเฮา <laughs> รอบแรกเป็นยังไงครับช่วงหัว
นี่ ลูกว่าจะลูกมันเขาแม่บ่เขาเลย
นี่เป็นลูกปลาแก้วครับ
หน่อยครับ
รอบแรกรอบแรกแข่งมัน
บ่เคยเขาครับ
อืม ก็สอบไปเรื่อยๆครับ ใช่นะครับ สอนปลาแก้วครับ อยู่ถ่ายเขื่อนราศีเฮา <laughs> รอบแรกเป็นยังไงครับช่วงหัว
นี่ ลูกว่าจะลูกมันเขาแม่บ่เขาเลย
นี่เป็นลูกปลาแก้วครับ
หน่อยครับ
รอบแรกรอบแรกแข่งมัน
บ่เคยเขาครับ
อืม ก็สอบไปเรื่อยๆครับ อ่าเดี๋ยวคุณลุงสิโชว์ฝีมือครับ เลยครับ อืมเลยครับ <laughs> ได้เลยครับแต่ปลาย่อนตัวหนึ่งครับพี่น้อง อย่างอย่างเล็กน้อยครับมันเหมือนครับ ปลาย่อนนะครับเด้อ ครับอันนี้คุณลุงบันไดนะครับผมเบิ่งนี้เด้อครับ นี่ป้าเราครับนี่อันนี้ป้าอย่างตัวตัวใหญ่ๆนี่
ปลาสูตร
ปลาสูตรใหญ่โอ้ขายโลจักบาทครับอยู่พี่
หมูเขาหล่นบ่เคยได้ขาย
บ่เคย
เมื่อคันนี้ก็เมื่อ
อืมเอาเอาไปไว้กินบ่ครับ
ไปกิน
ครับ
ขายไปเยอะบ่น่ะ
ได้ครับ ครับ เอาเดี๋ยวตามคุณลุงไปนะครับ ครับ ตามคุณลุงไปนะครับระดับน้ำก็เพียงแอวแล้วครับนี่ครับ ทรงตัวค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า ระดับน้ำมันระดับน้ำมันไหลนะครับน้ำมันไหล อ่า คือว่าน้ำมันไหลเลยครับ เอาไปเดี๋ยวตามคุณลุงไปครับ <laughs> โอ้ย ได้ปะ อ่าครับได้ป้าป้าหยังกับคุณลุงครับ น้ำแห้งเลย ครับ โอ้หมานครับรอบนี้ครับนี่ครับนี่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 หมานหมานครับรอบนี้ อันนี้คือป้าหยังครับ
เออขาวสวย
ป้าขาวสอยครับ
เออ
นี่นะครับ ป้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อครับอยู่ที่ไทยเขื่อนราศีครับมื้อนี้ ครับ คุณคุณลุงซื้อหยังก่อนครับคุณลุงครับ
ชื่อพ่อล้อม
คุณพ่อล้อมเด้อครับครับนี่คุณพ่อล้อมครับ นี่ครับติดตามวิถีอีสานพื้นบ้านเฮาครับ น้ำมันไหลเด็ดละจังมือแล้วครับคุณลุงครับอยู่นี่
โอ้ยได้ตลอด
ไหลตลอดครับคุณลุงบอกว่าครับนี่ครับ ด้านบนก็มีครับ ครับ อืมปลาขาวสวยเฮา คุณลุงกับพึ่งมานะครับเพิ่นว่าครับนี่ก็หมานเติบได้ครับได้หลายแล้วนะครับนี่ กลับไปได้เลยครับมื้อนี้บ่บ่ฮ้อนครับบรรยากาศเย็นสบายครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่จักหน่อย ครับคนที่ลงมาในกลางน้ำนี่สิเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นเหมือนพี่น้อง แนะนำว่าลูกหลานกันมาเล่นก็อย่าลงมาจังสีเด้อครับอันตรายครับ
อันตรายแท้
ครับ เพราะว่า ระดับน้ำก็ไหลเชี่ยวครับตั้งแต่นะครับมันแห้งนะครับบางหม่องก็เลิกท่วมหัวก็มีนะครับ เบิ่งเบายงหาให้หาให้มามาให้เบิ่งกับกับพ่อนะครับนี่
ย่านน้ำมันบ่ได้กินดอก
ครับ อยู่ใกล้น้ำต้องว่ายน้ำเป็นเนาะครับ ปลาปึงมัน
มันมัน
กับมันมันกับนั่นนี่ปลาแซ่บ
ก็แซ่บ
ครับตั้งบุญอันคุณพ่อ เราว่าได้ปลาปึงใหญ่ครับสี่โลครับปูตั้งหนานะครับบ้านนี่ครับ
แหกระโดดไง
ครับ
มาไปสินี้คอยมาไปเรื่อย
ครับ <laughs> น้ำมันไหลแห้งนะครับ
แหกับท่านได้กับมันเสียเอาแหบ่ท่านหมดเลย
ครับ ครับด้านน้ำน่าจะไหลเฉียวนะครับ ครับ ฟ้าบนั่นแหละครับ ตามครับตาม ตามไปแล้วครับ มันท่านมาแล้วครับมันน้ำมันไหลแห้งนะครับคุณ มันจะลากม่วงมาลากแหไว้นะครับคุณไทย ทันว่าไง ครับ ระดับน้ำ คือว่า แบบ
โอ้ยได้เลยเลย
เบรกขั้นมาเลย เบรกเบรกไม่อยู่ครับ เบรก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  โอ้ย
ไปได้เลยเนาะ
ครับโอ้ยถึงกี่แล้วครับ เบรกไม่อยู่ไหล
มาอยู่เนี่ย
ครับ
หมุนไปเรื่อยๆจังหวะ
ครับมันมันขั้นบ่บ่หมุนเมื่อกี้ได้ไหลได้ประมาณหน้าเขาอยู่นะประมาณ ครับป้ากำลังเขามานะครับ
ต้องทันจังหวะ ทันให้ได้ ขันยากย่านเราลุกลุกอะไรหรอก
ครับ
เลิกได้แน่น่ะ
ครับ ครับ เริ่มเลิกแล้วครับตั้งแต่ครับนี่ครับระดับนี้จะเลิกนะครับ
ไม่หมดหมดตอนแล้ว
เป็นอย่างเขาจังบ่เอาเสือกมัดครับ
โอ้ยมันหมุน
เวลามันหมุนมันอาจจะดึงเขาโต๊ะลงไปน้ำ ครับก็ให้เกิดอันตรายนะครับ
มันต้องพลาดนะ
นี่คือเหตุผลที่ว่าเขาบ่เอาเสือกเสือก
มันบ่เลิก
เสือกมัดแหนะครับ
เออมันบ่เลิก
ไปกับโต๊ะ เกิดมันไม่ถึงน้ำปั่นมันจะดึงเขาลงไปในแหเลยนะครับพี่น้องเอ้ยแหพันเขานี่ตายครับดีเลยครับนี่คือเทคนิค แต่โบราณเขาใส่กันมานะครับว่า บ่จำเป็นอย่าเอาเสือกมัดแหนะครับ นี่นะครับ ไปติดตามกันต่อไปครับ
เราจะเอาแค่ของข้อกันรวมน้ำ
ครับ
เรื่องนี้นะ โอ้ย
โอ้หมาเลยครับตอนนี้ครับ สุดยอดครับนี่ครับ อ่า
ถึงเริ่มเลย
ยอดครับ ป้ายังว่าคำไง
ตัวนี้ปลาขาวกับไทย
ขาวอีไทย
อืม
ขาวเพื่อนเพื่อนท่านอื่นป้าขาวกับไทยป่ะครับ
เออ ขาวอยู่ไทยนั่นแหละ
ครับนี่ป้า
ปลาซอย
ป้าสอยครับป้าขาวสอยครับ เป็นจังไดพี่น้องม่วนบ่ครับมื้อนี้ครับพามาหาปลาครับแบบอีสานพื้นบ้านเฮาครับคันแม่นมักก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยงนำแหน่เด้อครับเด้อครับมื้อนี้พามาหาปลาอยู่ที่ท้ายเขื่อนราษีครับ เป็นการตึกแหหรือว่าทอดแหนะครับหาปลา ภาคสนามนะครับลงมาเลยครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ แบบชัดเจนเลยนะครับ รอบนี้ก็ได้หลายโต้ครับ กับตะปุ่นก็มีครับบรรดา นานาพี่ปานาอามาหานะครับทอดแหครับทั้งบนทั้งหน้าคุณหน้าครับ
โอ้เจ้าน้อยบ้านนี่คนหลายแห้ง
ครับ ต้น
ประมาณเที่ยงกว่าๆนี่คนอย่างหลาย
ป้าป้านี่มันเขาเขาตลอดเลยนะครับ
ตลอด
ครับ ครับหนุนมันครับว่าว่ามีผู้ใดมือนี้ผู้ใดสิได้ตัวใหญ่วะครับ <laughs> การทรงตัวค่อนข้างยากเพราะว่ามันมืนนะครับหิน โอ้หมานเลย มากเลย ติดแหขึ้นมาเลยครับ หมื่นหมื่นหมื่น ครับรอบนี้ก็ได้อีกแล้วครับ ปลาขาวสอย
นี่คุยล่าม
ปลาคุยล่าม นิยมมาเบ็ดอหย่างกินครับป้าพวกมันนี่ครับ
แต่แต่ทอดนั่นแล้วเพื่อชมปลานี่นี่คุยล่ามเป็นบ่
ครับ
คุยมันล่ามมันนี่นี่ก็เอิ้นคุยล่าม
อ๋อนี่คุยล่ามมั้งสิ
ครับ
ครับปลาคุยล่าม
ก็เลยคุยล่าม
เบิ่งคุณพ่อล้อมปลดให้นะครับนี่แหละครับ ปลาขาวบ้านเฮา อันนี้เป็นเป็นเป็นม่องเป็นแหรุ่นใหม่นะครับเป็นตะข่าย
จะขายเอ็น
ตะข่ายเอ็นนะครับสมัยก่อนที่เป็นเสือกนะครับคุณพ่อ
เออเป็นได้
ครับ สมือเทคโนโลยีมันทันสมัยแห้ง ตามตามยุค โลกาวิวัฒน์ล่ะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์หาปลาเฮา อีกน้อยน้ำขึ้นสูงกว่านี้เขาก็จะมีการใส่อ่า มองสิ่งนะครับ มองสิ่งเขาเขาตั้งอีเอิ่นเอิ่นคือกันบ่ครับเนี่ย
เออคือกัน
ครับมองสิ่งนะครับเป็นใส่ระดับน้ำสูงนะครับ แล้วก็หาปลาขาวนะครับตั้งแต่มีมีใส่คนใส่เบ็ดปลาขาวว่าไงตั้งนี้ครับ
มันมีแล้วเนี่ยหน้าหน้าน้ำขึ้นน่ะ
ครับ
ใส่เบ็ดใส่หมองไง
ครับ
ครับ ครับ
ในพี่น้องม้วนบ่ครับนี่ลงมาใน ลำลำน้ำมูลเลยนะครับนี่ครับ ลงมาในมูลเลยนะครับถ่ายเขื่อนราศีครับ <laughs> น้ำไหลยางยากก็มันมืน งานค่อนข้างลำบากครับ ทางใต้ก็มีครับ โซนนี้ปลาบ่แล่นเลยนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้หมานหมานหมาน ครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วครับวันนี้ครับ ครับโอ้ย หมื่นหมื่นครับหมื่น เป็นไงวะเนาะนี่ แต่มันแห้ง อ๋อหมองนี้มันเป็นอะไรนะครับมันเป็นก้อนหินนะครับนี่ให้จับนะครับ เราจะมา นะ มาเบิ่งปลากันครับ อันนี้ร่างป้าคุณพ่อป่ะ
เออบ่ทันมีหยังดอก
ครับ นี่กับป้าครับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนั้นเขามาก่อนนั่น
อ๋อ
บ่เขาสิได้บ่บุญล่ะบ่ได้เบิ่งเขา
ครับ อุ๊บบ่บ่เปิดเบิ่งนะว่าอันตรายครับ <laughs> เบิ่งนี้นะครับเด้อนี่เบิ่งนี้นะครับ ลงมาก่อนปาด
เอาของมันไปพุ่นล่ะจ้าล่ะ
เต็มแล้วครับ
เบิ่งล่ะ
นี่ไง
อ้าวแล้ว โอ้น้ำแข็งนำโอ้
ครับ
โอ้ เออเอาท่าดอก
หมานหมานครับของเราครับ
ตัวนี้หยังดอกนั่น
อันนี้ตาเราเพิ่งเราเพิ่งมานะครับคุณตาเพิ่งมา
งาน
ครับ ตาเพิ่งมาครับ เขาได้มาคุณคุณตาแหวะเลยบอกครับเมื่อจังไดครับ
เออแค่ตรงนี้
ครับ อ๋อเดี๋ยวปลาสูตรไงครับ ปลาสูตรแม่น้ำมูนี่แข็งอย่างไรครับต้มแซ่บเลยครับผมย่ำ ผมย่ำแซ่บเลย หมานหมานครับ
เอาก่อนก่อน
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณคุณพ่อครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
น้องปัดน้องผู้
บ้านน้องคู่เลยครับ
น้องผู้ตำบลปอนี่บึงบุญ
บ้านน้องคู่ตำบลปอบึงบูน ครับ คุณพ่อเรามาหานะครับหาปลาอยู่ไผ่กันละสีนะครับมาประจำทุกปีป่ะครับคุณพ่อครับเนี่ย
โอ้ยพวกมาเลย เศร้าไปสองสามปีแล้วพวกมานี่
อ๋อครับคือถอดบรรยากาศความหลังเดิมๆเนาะครับเนาะ สมัยก่อนป้ามันหลายกว่านี้บ่ครับมันจังได
เมื่อกี้ โอ้แต่ก่อนหลายเอง ปลาหมูปลาอันนั้นยางหลายแต่ก่อน
ยังเอาวานลงไปนี่ได้เลย
เออแต่ก่อนหลาย
ครับ ทุกมือนี่ ถึงยาถึงหยังเขาน้ำแนวเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับทางด้านนี้ครับกับติดกันอยู่ครับ เดี๋ยวตั้งคุณเพิ่นได้ป้า ป้าหยังนะครับอยู่ในหม้องนะครับ เพิ่นตึกแหได้ไปเบิ่งครับป้าหยัง บ่าวยงมาซื้อปลาแก้วนะครับเอาไปให้หมู่มื้อแลงนะครับมา มาถึงเพจไปก่อยนะครับ เฮ็ดเฮ็ดก่อยเฮ็ดปลาหน่อยก็ได้ครับแซ่บๆ ภาพบรรยากาศครับ โอ้ปลาปาก
ปลาปากบ่มันหัน อุ้ยคือเป็นตัวใหญ่ครับเก็บปลาปาก
ไหนก็เป็นต้นไหนก็ปลาปาก
ปลาปาก
ปลาปากแอนปลาสูบบ่
บ่ ขีดจุดดำๆอยู่กลาง
โอ้นี่บ่ปลาปากครับ
ปลาปาก
อืม ปลาปลาปลาสูตรมีจุดดำๆเหรอครับ
ได้ทีเดียวสามโต้เลยบ่เดียว
จ้าคือเดียว
โอ้ยคือเดียวคือเดียวสามเลย
ได้ทีเดียวสามเลย
แต่มันสิหมาน
อ่าขาดเราสิมานครับคือเดียวสามเลยพี่น้อง
แต่มันสิบ่ได้ว่านที่จอมจับจอมอยู่กับบ่ถือดอก
ครับครับครับ
โอ้ยบ่พี่ ใจเดียว
นี่ครับพี่น้องป้าป่าครับ เห็นบอนี่คือเดียวสามไม่ได้ครับ
เดียวสาม
อ่าผมนึกว่าได้ตัวเดียวนี่ยาสิตื้อครับสุดยอดเลยหมานหมาแน่ง ตัวจะบาทครับป้าปากเนี่ย
อร่อยเนาะ
โลละร้อย ครับ อันนี้ปลาขาวยังครับ
ปลาขาวสวยหัวแข็ง
ปลาขาวสวยหัวแข็งครับ นี่ครับผู้เพิ่นมานกันเมื่อกี้เพิ่นวานตุ่มเดียวใส่สามตัวเลยพี่น้องผมไปอยู่ฟังคุณบุรีก็ไปซื้อปลาแก้วนะครับมาบ่ท่าน ครับ
บ้านดูหลายมันก็บ่ถือมองนี่ โอ้ยมาจอดไว้วาน
รุ่นมันครับว่าสิได้บ่ครับ มันคลองนะครับ หัวหัว ปาดมันนี่ตอนนี้ฟ้าวครับ ครับ เขาไปอ่านครับเมื่อกี้เนี่ยเต็มแหเลยครับ <laughs> โอเคพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆที่ผมหามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ถ้าเป็นมักก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ ลาสนครับ